จิตวิทยาเปลี่ยนคนโดนทิ้ง เป็นคนที่เขาโหยหาครับกฎของการโหยหาครับจำไว้ครับกฎของสมองมนุษย์โหยหาอะไรก็ตามแต่ทุ่มเทให้แก่อะไรก็ตามแต่ มันจะมีกฎ3ข้อ ยิ่งหายากมันจะยิ่งอยากได้ ถ้ามันยิ่งหาง่ายมันจะยิ่งไร้ค่า สมองมนุษย์วิ่งเข้าหาสิ่งที่เลอค่า และหายากครับ สิ่งที่คนธรรมดามักพลาดครับและต้องเจอแต่ความรักล้มเหลว เวลามีปัญหาเขาจะเกิดความคิดลำดับแรกครับ1ครับคือการเงียบครับ พอคุณเริ่มเงียบดูว่ามันยังรักอยู่ไหมครับ แต่สุดท้ายคุณจะพบว่ามันไม่ตามครับ คนธรรมดาทั่วไปก็จะเกิดอาการท้อครับเขาจะโพสต์เศร้าครับ พอท้อแล้วทำไงครับนะ คุณจะเกิดความกลัวครับพอกลัวแล้วมันจะเกิดความคิดว่าง้อครับ พอคุณไปง้อครับ คนมันจะยิ่งรำคาญคุณมากขึ้นครับ คุณก็จะรอครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทักเขาไปอีกครับ แล้วเขาก็จะไม่คุยกับคุณแบบนี้ครับ สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยวิ่งไล่ตามมาจนเหนื่อยแล้วเว้ยเนี่ยอันนี้มันทนไม่ได้แล้ว ถึงเวลาต้องรักตัวเองบ้างคุณทำอะไรครับ คุณก็เข้าสู่การเงียบครับ สุดท้ายคุณก็เข้าสู่วงจรของการท้อเหมือนเดิมครับ คนฉลาด mindset ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% ครับ ลบความทรงจำเขาครับที่เคยมี สมองมันจะจำไม่ได้ก็ต่อเมื่อ สมองเกิดการเปรียบเทียบครับ ตัวตนของคุณครับ ในตอนนี้ครับ คุณต้องสร้างตัวเลือกให้แก่ชีวิตครับ เลือกเข้าสังคมคบหาเพื่อนใหม่เข้าคอร์สเข้าสัมมนานู่นนี่นั่นต่างๆครับ คนฉลาดจะใช้เวลาในการอัปเกรดชีวิตครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอัปเกรดพัฒนาชีวิตของตัวเอง ทุกคนจะอยากได้คุณ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6 เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ